กลับเข้ามาสู่สัญญาณถ่ายทอดสดกันอีกครั้งนะครับ กับการแข่งขัน TOYO SCHAEFFLER Racing Car Thailand 2021 สนามที่ 2 นะพีระเซอร์กิตพัทยาจ้า ห่างเหินกันไปนานเลยนะครับ 6 เดือน <laughs> เป็นไงฮะ สนุกไหมฮะ สนุก โอ้บอกแล้ว สนุก บอกแล้ว ยาว อยู่กับผมยาวๆ อยู่เป็นเพื่อนกัน มานั่งเล่นกัน พิมพ์ก็มาฮะ กินข้าวไปแล้วทักทายผมก็มาด้วยนะ อร่อยไม่อร่อยก็บอกด้วยนะ นะฮะ ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาง TOYOTIRE นะครับ Schaeffler นะครับ รถยนต์ Isuzu ครับ 3K แบตเตอรี่ครับ White Automotive Liquid ครับ PTT Lubricant BRC Racing Cut Akana CarbonWizard Nitto Racing Performance ครับ ECU Shop พระเบรก Nexter แล้วก็ Bosch ครับ เครื่องมือช่างมืออาชีพนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สนามหน้านะครับเราจะแข่งกันที่พีระอีกเช่นเคยนะครับ สนามที่ 3 นะครับ นักแข่งท่านใดที่คันนะฮะได้ยินเสียงนี้นะครับ วันที่ 15-17 ตุลาคมนี้นะครับ ที่พีระเซอร์กิตครับ สมัครซะครับ โอ้โห เต็มกิจอีกแล้วนะครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะนะฮะสวยมากเลยฮะธงเทิงนะฮะ
ครับ
ดู international มากเลยนะฮะ
ความสวยงามครับบริเวณของ grid start นะครับ
ครับ
รถแต่ละคันแต่ละทีมตอนนี้ก็มาพร้อมแล้วนะครับ ในรุ่นของ F1N F3 F3S นี่สาวจาก PTT Lubricant
โอ้ต้องขอบคุณมากเลยครับ น้องเปปเปอร์นะไม่ใช่ใครเลยฮะนี่ฮะเปปเปอร์สาวสวยจากนี่นะเปปเปอร์ศิระเมธทั้งสุธีนนทกุลขอบคุณสำหรับน้ำนะครับโออิชินะฮะโอ้เปปเปอร์คุณพ่อขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ
ครับ ครับผม แล้วสตาร์ทจากอันดับที่ 1 ด้วยครับสำหรับเปปเปอร์นะครับ
ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นี่ฮะเซเว่นสตรีทอีกแล้วครับไม่ใช่ใครครับนี่ฮะโอ้โห
ประพลจันยาศักดิ์ครับคันนี้
สวยๆเลยนะฮะสาวๆจากเซเว่นสตรีท เจ้าเบนซ์ฮะประพลจันยาศักดิ์เบนซ์ตื่นแล้วใช่ไหม เบนซ์เขาเลยขับรุ่นแรกตั้งแต่รุ่นนู้นนะรุ่นพระบิณฑบาตนะฮะรุ่นเช้าจัด
อ๋อ คือจริงๆที่เขาลงรุ่นเช้าอะไรไหมครับ จะได้ตื่นเร็ว
ใช่เบนซ์บอกว่าโหพี่โหเช้าเลย รุ่นนี้เบนซ์มาแล้วฮะ
ครับ
นะเบนซ์วิงเบนซ์วิง
และอันดับที่
ต่อไปครับ
3 คันนี้ครับ รถหมายเลข 47 ครับพีรศักดิ์ชัยกุลงามด
พี่จิมีมี่สู้ๆครับพี่จิมมี่เมื่อกี้ก็คว้าอันดับหนึ่งไปแล้วในรุ่นหนึ่งนะพี่จิมมี่ไม่ธรรมดานะครับฝีไม้ลายมือของพี่เขา
ครับผม ครับ
จากสิงห์เอลนะครับ
ครับ
ดูแลโดยพี่ออฟนั่นเอง
นะฮะขยับขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับตอนนี้
ครับ
grid start ลำดับที่ 4 ครับ
ครับ
เปอร์โยสีแดงๆแบบนี้ครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก 84 ครับจุลเทพสุพรรณรัตน์
หมูบินแหมเมื่อกี้ลงกวดเลยนะเราอ่ะบินลงไปเลยนะโอ้โหตกใจเลย
โอ้บอกเลยไม่อย่ายกอย่าในบนในหัวนี่คืออย่ายกอย่ายกอย่ายก
โอ้โหคุณ ตาจุลเทพ คุณเรียกกล้องมากเลยนะผมแม่งใจหายวาบเลย โอ้สิงห์เขย่งลงกวด ดังนั้น
และขยับมาอีกหนึ่งคันครับใน grid start ลำดับที่ 5 ครับคันนี้
ใครครับ
นี่ครับหมายเลข 98 ครับ
น้องชายผมฮะ
ธน ศักดิ์โชติครับ
น้องเกลครับ TTW ครับน้องเกลขอบคุณสำหรับกาแฟนะจ๊ะเกลนะครับ TTW ธนศักดิ์โชติดูแลโดยจิมมี่สิริทัศน์นะฮะ
นี่ ครับผม ครับ รถคัน รถของธนศักดิ์โชติคันนี้นี่ที่มีปัญหาไปเมื่อวานตอนเช้า
ถูกต้องครับเขาอย่าหาทำฮะ
<laughs> อย่า
จิมมี่แม่งบ่นเลยฮะพี่เกลมึงทำอะไรวะพี่เกลมึงไปลงรีวิวทำไมวะแค่ qualify
นี่ครับหมายเลข 13 ครับตอนนี้สาวๆจากไวส์ครับกับพีรวัตรตะวันทรง
ปีธวัฒน์ตะวันทรงสู้ๆนะครับพีรวัตรตั้งสมาธิมากนะแน่วแน่มากนะเรานะ
ครับ
ตาเนี่ยดูดวงตาเนี่ยพร้อมจิกเลยนะ
ครับ
อ่าฮะ
ไม่ธรรมดานะคนนี้นะ
อ่าฮะ
และขยับเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ
ใครครับ
grid start ลำดับที่ 7 ครับ EK เหลืองๆหมายเลข
เนี่ยเหรอ
55 ครับ
ครับ
สกลสะอาดเงิน
สกลสะอาดเงินสู้ๆครับนี่ฮะคันนี้นะฮะสกลสะอาดเงินนะฮะ ผมไม่รู้ใครแต่น้องผมมันพิมพ์มาแต่ผมอ่านไม่ทันให้พิมพ์ตอนนี้ไหมเขาบอกฝากเชียร์ด้วยพี่ฝากเชียร์ด้วยผมมากดไม่ดูไม่ทัน
แถมท้ายมาอีกหนึ่งคันคันนี้ครับนี่ครับจะสโลแกนครับจะเปิดรอบกับวาล์วลอยไม่รู้จะทำยังไงดีครับสำหรับหมายเลข 22 ครับปวรากรภูลเพิ่มครับ
ปอคนมีความรักมักดูเด็กลงไปนิดนึง
เฮ้
แหมแต่ปอ
หมดการเขินขับรถไม่เขินขับรถไม่ได้แล้วก็ดี และก็นี่นะครับเราดูในส่วนของแจ๊สไปแล้วขยับมาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันครับคันนี้น่าจะจาก M&M หรือเปล่า
ถูกต้องครับ
CRC หรือ CRZ สีเหลืองๆหมายเลข 24 ครับ
ใครครับ
ธนันทรเพ็งอ้นครับ
สู้ๆครับธนันทรนี่ฝีไม้ลายมือครับเป็นนักแข่งเลือดใหม่ของ M&M นะฮะนี่ลูกพี่เขาครับพี่หมัดนะฮะชยะโมกงาม
ครับ
และ
ป้าย 1 นาที Start Engine ครับ
ครับ M&M นี่ภูเก็ตคาร์ดด้วยนะ เมื่อเช้าที่มีกองเชียร์เข้ามาส่งมาจากภูเก็ตเลยครับ
อ๋อ ครับ
สวัสดีพี่น้องชาวภูเก็ตครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับสนามหน้านะครับ 15-17 ตุลาห่างกันเพียงแค่ 2 อาทิตย์นับจากนี้ครับเจอกันอีกรอบหนึ่งครับหมายเลข 7 ครับวุฒิชัยเกตแก้วครับสตาร์ทลำดับที่ 10 ครับ นี่ครับ grid start ลำดับที่ 10 ในขณะนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่รายชื่อกันสักนิดนึงนะครับอันดับที่ 11ครับหมายเลข57ครับนวินยาศรีอันดับที่ 12 หมายเลข 78 โอภาสคงทนกิสตันอันดับที่ 13 71 อนันทรตั้งเนียนนาชัยอันดับที่ 14 หมายเลข 94 พีรวิทย์สินชุมแสงอันดับที่ 15 หมายเลข 20 สมประสงค์โคตรพรหมครับอันดับที่ 16 หมายเลข 99 ตรีภพสิริบุญครับนี่เป็นทั้งหมด 16 คันในรุ่นของ F1 Vice Cup F1N F3 F3S รุ่นนี้สนับสนุนโดย Vice Automotive ครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนครับประกาศนะครับนักแข่งในรุ่นC65 ครับทยอยรับรางวัลที่คลับเฮาส์ชั้น 2 ครับ นักแข่งในรุ่น C65 ครับขึ้นมารับรางวัลในคลับเฮาส์ชั้น 2 ครับ
โอ้โหตอนนี้ผู้ชมเข้ามานี่ขอบคุณครับผู้ชมสวัสดีผู้ชมทั้ง600กว่าท่านด้วยนะครับบอกเลยครับในรุ่นนี้มันและสนุกสนานครับเดี๋ยวคอยดูกันให้ดีครับในรุ่นนี้ Vice Cup F1N F3 และ F3S
ครับ
เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผลิตภัณฑ์ Vice Automotive Liquid นะ
ครับ
ครับ
ไม่ผมกำลังอ่านข้อความ
อ๋อ
<laughs> ผมกำลังอ่านข้อความครับ
นี่ครับพูดถึง Vice ก็
โอ้ยสาวไว้เอ้ย
เอ้ย
สวยนะเรา แหมดูน้องคนนั้นนะ ถือร่มดูแอคนะเออผมมองไอ้คนข้างหลังอะมันขโมยซีน ไอ้หนุ่มอะไอ้หนุ่มอะ
แม้แต่พูดถึงล่มไว้เขาสวยนะ
นะ ต้องดูลูกพี่เขาครับ คุณโน้ตฮะ มีลงแข่งขันด้วยนะห่างหายไป2 ปีขับมาขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
ฝากบอกถึงพี่โน้ตขอล่มสักคันได้ไหมตอนนี้ฝนตกทุกวันเลย
นี่ฮะเห็นไหมฮะ บูธกิจกรรมเรามีครับ 3K ดูนะฮะ เธอแข็งแรงไหมฮะ เธอถือแบตเตอรี่โดยที่แบบว่าเบาๆอ่ะ
แบต แล้วแบตเตอรี่ที่เธอถือนั่นแบตจริงนะครับ
เออ เธอถือมันเบาๆอ่ะ
แต่แบตดูความเบาของแบตเตอรี่
เออ
3K ครับ
เพราะฉะนั้นพอไปใส่ในรถนี่มันไม่หนักนะฮะ เพราะน้องเขาสามารถถือถ่ายรูปได้เบาๆอ่ะ
ไว้นะครับ
โอ้ น้องนี่แข็งแรงนะฮะ
ถ้าแบตเตอรี่ครับต้องแบตเตอรี่ 3K ครับ
เออ เพราะวันก่อนนี่แม่ใช้ไปซื้อถุงข้าวแล้วแม่บอกแม่ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนูแบกเอง น้องเขาแข็งแรงจริงๆ
เดี๋ยวจะถุงข้าวหรือกระสอบข้าว
เออกระสอบข้าวกระสอบข้าว
โอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียว
ครับกระบะมีครับใครที่ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวมีฮะมีสู่วันเมกเลสนะครับ 1.9 และ
ครับ
3.0 นะครับตั้งแต่บ่าย2ไปฮะใครที่เป็นคอกระบะคอปิกอัพนะครับ
ครับ
ติดตามชมเลยนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับ
โอ้โหแล้วสภาพสนามแห้งๆแบบนี้ผมบอกเลยว่ากระบะปล่อยเต็มแม็กแน่นอนครับ
แน่ๆครับ ยังไงก็มากันครับเดี๋ยวผมอ่านกันแป๊บหนึ่งนะครับมีคนใครเชียร์ใครบ้างนะครับ
แน่ๆเลย ครับ
คุณศิลวุฒิบอกคุณแก้วสู้ๆนะครับ
ครับ
คุณธานินทรบอก MNM สู้ๆนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับมิสเตอร์ตั้มบอกเชียร์วีออนหนึ่งเดียวครับ คุณศิราวุฒิบอก ภูเก็ตชัดเจนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมป๊อปกับน้าหนุนนะฮะเรียกให้ชื่อให้ถูกนะฮะ นะครับ เชียร์แก้วครับกำนันแรมนะครับกำนัน ขันหรือเปล่า
โอ้โห
อากำนัน บัมเลอร์เลสซิ่งทีมมาให้หมดเลย
กำนันแรมเหรอ
กำนันแรมอ่ะโคคาโคล่าบางรักพัฒนา
อ๋อ โอ้คิดถึงกำนันแรมนะไม่เจอเลยนะ
พี่แรมมาเร็วพี่แรมคันใช่ไหมมาทำรถให้ทันนะครับ
ครับ
ช่างรันบอกว่า AC d i e g o 82 กับ 192 สู้ๆครับ
ครับผม
เขาบอกว่าวรากรสู้ๆครับ
อ่ะตอนนี้ครับรถ safety car เข้า pit เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมตัวมาดูครับขั้นตอนการสตาร์ทในรูปของไวส์ครับ F1N F3 และ F3S ครับ เอาละครับไฟดับเรียบร้อยแล้วครับการสตาร์ทในลูกของ F1N F3 F3S ครับเปิดเกมไม่สวยแล้วจิมมี่ครับพิรศักดิ์ชัยกุลงามดีมุดขึ้นมาได้เป็นอันดับที่ 2 ครับในขณะที่ซีราเมธเอกเปปเปอร์ครับอยู่ในอันดับที่ 1 ขึ้นมาตีคู่ลงไปสวนตรงแล้วเซเว่นสปีดร่วงอย่างที่ 2 ไปอยู่ที่ 3 ด้านหลังหามาอีก1คู่ครับ
ความมันแบบนี้ครับไว้ครับจัดให้ครับเป็นไงฮะรถเยอะทีเดียว
โอ้โหแล้วคู่คลิกกันแบบนี้ครับจังหวะสุดทางตรงในช่วงชิงกันมันเหลือเกินครับเดี๋ยวต้องดูครับยูเทิร์นหลังเขาจะเป็นยังไงครับโอ้แล้วพี่จิมมี่ครับ
โอ้ยอะไรครับเนี่ยอีหยังวะ
ขึ้นมาเป็นที่ 1 เลยฮะ โอ้เปปเปอร์ครับ
เปปเปอร์ฮะ
จังหวะออกตัวเมื่อกี้เปปเปอร์ออกสวยแต่ว่าพี่จิมมี่เองนี่มุดขึ้นมาสวยกว่านะครับมุดขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 แล้วไต่ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นแซงยาวโอ้แล้วลงมา100 อามีเป๋ไปนิดนึงครับโอ้ยแล้วนี่อันนี้ไม่
โอ้ ยแก้วแก้วแก้ว
แก้วไอ้
แก้วอีกแล้ว
งานยาแล้วครับ
โอ้ ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหแก้วหมุนครับโอ้จุลเทพบังฮะ
โอ้แล้ว จุลเทพบอกเฮ้ยปั๊บรวบ
ดูอีกทีนะครับมันมีรถเสียการในช่วง100R ครับนี่ replay นะฮะ
ดู
replay ค้างฮะค้างกลับมาใหม่ฮะกลับมาหน้าก่อนฮะไม่เป็นไรฮะ
จังเนี่ยครับโอ้
โอ้เดี๋ยวกอยดูฮะกอยดูโอ้โห
เอาให้เห็นชัดๆเลยครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อสักครู่นี้100 อาตอนแรกในพี่จิมมี่เป๋ก่อนแล้วเจ้าแก้วหมุน
นี่ไง เกล ป้าบเขาให้โอ้โห
ป้าบเข้าไปส่งจุลเทพลงบอกวดด้านหลังซ้ายหมุนไปอีกหนึ่งครับ
โอ้โห 55นะฮะสกลสะอาดเงินครับใจหายวาบเลยฮะ
โอ้98ธนาศักดิ์โชติครับ
เกลอีหยังวะ
โอ้
จิมมี่ปวดหัว
แล้วแต่ตรงนั้นนี่เราจะบอกให้แกไม่ยกก็ไม่ได้นะครับเพราะบอกหัวตรงนั้นลึกครับลงปุ๊บคือจบเลยฮะ
คนมีความรักมักดูเด็กนิดนึงครับหมายเลข22ครับมาไล่กดดันแล้วครับเจ้าปอครับวราพรภูลเพิ่มครับผู้นำนะครับยังตกเป็นของพี่จิมมี่ครับหมายเลข47ครับคันนี้นะฮะพีรศักดิ์ใจกุลงามดีจากสิงห์เอลนะครับ
ครับ แต่เมื่อกี้ตอนนี้ข่าวมาล่าสุด3คันตรงนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ
ไปต่อได้ครับเราดูจากภาพนะพี่เอ้ย้ตรงนี้มันมีอะไรหรือเปล่า
ไปต่อได้ครับ โอ ย มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแล้วจิม
เนี่ยเฮ้ยพี่จิมมี่พี่จิมมี่
มี่เกือบกระแพงครับดึงกลับโอ้
มันมีอะไรหรือเปล่าโอ้ ยเอ้ยยังไม่หยุดยังเสียการไม่หยุดยัง
ย ยัง
ไม่เพราะมันน้ำขังด้วยนะครับลงหญ้าตรงนี้นะเมื่อช่วงเช้ามันมีฝนตกนะ
ครับ
โอ้โหเปปเปอร์ก็ขึ้นมาได้ครับเฉียวไปชีดนิดเดียวเลยฮะ
เปปเปอร์บอกตรงนั้นพี่ผมขอไปก่อนผมไม่ลุ้นต่อแล้วเนี่ยครับดูจังหวะครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าครับ
ลงมาแล้วลื่นแล้วพี่จิมมี่แก้อาการครับดันขวาดันขวาส่ง
ดูดิ พี่จะมี โอ้ยช็อตนี้ครับปาดหน้าเค้กครับโอ้โห เฮ้ย เสียวฮะเสียวแวบเลยฮะ
ครับ
เปปเปอร์ก็กลายเป็นขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับในรุ่น F3 นะครับ
อ้าวเราไม่รอดครับ
เอ้า
โอ้โห
ยังไงฮะ
ชยศักดิ์ชัยกุลงามดีเข้ากำแพงไปครับตรง S1 ครับ
เมื่อกี้เหมือนจะแก้อาการได้แล้วเนาะพี่จิมมี่ต้องออกจากการแข่งขันไปครับเสียดายจริงๆครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับมาดูการแข่งกันต่อครับ นี่ครับน้องเปปเปอร์นะครับศิลเมธขึ้นไปเป็นผู้นำครับ
ครับ
จาก PTT นะครับลูบิแคนนะครับแล้วก็อิชิตันนะ เครื่องดื่มอร่อยๆเมื่อกี้น้องเขามาให้พี่อ่ะชิมยัง
เรียบร้อยแล้ว
ต้องขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ลงร้อยอามานี่เหวอเลยนะฮะจังหวะลงมาตรงนั้นแล้วคือพี่จิมมี่เองเนี่ยเสียอาการตรงนั้น2รอบแล้วนะครับรอบแรกรอดไปได้แต่รอบที่2เนี่ยนะครับตรงนี้ครับเห็นไหมฮะเห็นไหมครับเปปเปอร์ลงมาก็เป๋เหมือนกันนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับนักแข่งนะครับถ้ามีทีมสวิตเรดิโอนะครับพยายามบอกไว้เลยนะครับในโค้งร้อยอ่านต้องมีอะไรแล้วนะ ทำไมเป็นเป๋ๆกันทุกคนเลย
ครับผมแปลกๆฮะ
นี่แหละครับการได้เปรียบครับเฮ้ยนี่คู่นี้ดีกว่า
ครับผม
ประพลใช่ไหม
คู่นี้ ประพลเป็นที่2ที่3
กับเจ้า อ๋อต้าเหรอโอ้ยต้าครับหมายเลข10ใช่ไหมต้าแน่นอน
ต้าครับ71อนันทรครับเจ้าต้าครับเจ้าต้า
ต้าเปลี่ยนรถต้าเปลี่ยนรถ
เอาวีออสมาขับฮะ
ต้าเปลี่ยนรถ
อ๋อรุ่นนี้ต้าขับวีออสอยู่แล้ว
โอ้มาดูครับอันนี้อันดับ2อันดับ3ครับนี่ฮะประพลครับเจ้าเบนนะครับประพลจันยาศักดิ์จากเซเว่นสตรีทครับกำลังหนีความกดดันของต้านะครับ วัยรุ่นบางเสาธงครับส่งประกวดโดย TTR เต้เต้ระยองนั่นเองครับ
โอ้ดูจังหวะการลงตรงนี้ครับเซเว่นสตรีทเงาะเลาะซ้ายไว้ในขณะที่ต้าเองพยายามจะไปขวายังไม่มีช่องให้ขึ้นครับสำหรับหมายเลข71เจ้าต้าอนันทรตั้งเนียนอาชัยครับ
ผมกำลังมองอย่างนี้ครับนะครับในช่วงโค้งร้อยอาต้องมีอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนลายกันแล้วล่ะ
ครับผม คือตอนนี้ถ้ายัดในอ่ะยังไงก็เป๋ เพราะฉะนั้นถ้าช้อนนอกน่ะ ก็50-50 นะ 100R เนี่ย
มาดูกลุ่มนี้นะฮะเมื่อกี้นี่หมายเลข24นี่ใครครับจาก M&M
ครับ
ธนันทรเพ็งอ้นนะฮะพี่ภูเก็ตค้าส่งมาฮะ
ครับ นี่ครับเห็น
เฮ้ยแซงแล้วป่ะเมื่อกี้
สังเก ตดูเห็นไหมทุกคันฉีกขวาฉีกซ้ายหมดเลยครับ
ต้องมาสุดเลยนะ
ต้องเปกออกของอ้าวเรียบร้อย
เดี๋ยวแล้วครับเจ้าต้าครับเจ้าต้าขึ้นมาเป็นอันดับ2อครับเรามาไล่เปปเปอร์แล้วครับโอ้โหแซงประพลมาได้แล้วครับประพลเซเว่นสตรีทโดนความกดดันของต้าไม่ได้ครับเพราะคู่หน้าเนี่ยฮะ เขามาจากคาร์ทั้งคู่ครับ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่า71เนี่ยขึ้นไปที่2จะไปเจอกับศิลปินนี่กลุ่มด้านหลังครับน้องวิญญาศรี
โอ้เจ้าปอครับเจ้าปอครับเจ้าปอครับประพลผมเพิ่มครับแซงนวินยาศรีได้ในโค้งเอสเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับแล้วใกล้กดดันมาข้างหลังครับ1 2 3ตรงนี้นะฮะโอ้โหมีจากอู่ลุงหนวดครับ แน่นอนครับเจ้า
ข้างหลังนี้น่าจะเป็น 99 ตีภพสิริบุญครับ
นี่ ตีภพใช่ครับเจ้าก้าวโปเกครับอูลุงหนวดส่งเข้าประกวด ASW ส่งเข้าประกวดครับอัลฟาเทคส่งเข้าประกวดครับโอ้โหพูดแม่งพูดเยอะเหลือเกินกู
โอ้โห 1 2นี่ครับ22ครับคันนี้ครับรถของวรากรภูลเพิ่มอันดับที่6อยู่ในขณะนี้ครับ
โอ้โห เจ้าปอได้พลังหัวใจสีชมพูครับปอได้พลังหัวใจสีชมพูครับตอนนี้ครับปอเห็นอะไรเป็นสีชมพูหมดครับในสนามครับ
โอ้โหแล้วมาสุดทางตรงครับนวินยาศรีโดนไปอีกหนึ่งคันครับ
เอาแล้วครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับเจ้าก้าวครับเจ้าก้าวขยี้คันเร่งครับเจ้าก้าวขยี้คันเร่งขึ้นมาครับมาไล่ติดเจ้าปอครับปอจะลดทนแรงกดดันได้หรือไม่ เอาก้าวแซงได้อีกแล้วครับเอาโห
โอ้โห
ก้าวมาแรงเหลือเกินครับอูลุงหนวดต้องเชียร์
โอ้ไล่
อูลุงหนวด
นี่เขาไล่เก็บทีละคันเลยนะพี่
เฮ้ยก้าวนายมาดีมากเลยสนามนี้ดูครับหมายเลข99ครับตีภพขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเป็นอันดับ6อครับ
รถทุกคันก็จะไปสู่ตรงนี้ครับ100 อาพาเพลินครับ โอ้โหนี่ฮะแหวกหมดนะหนีหมดครับ
โอ้โห เอาแล้วครับ
แล้วถ้าพี่ป๊อปหนังชีวิตมาแล้วครับ
มาแล้วครับดราม่าจะเกิดแล้วครับคู่นี้ถูกคู่มากๆครับหมายเลข11ครับผู้นำครับศิราเมธครับตามมาด้วยอนันทรตั้งเดียนาชัยครับคู่นี้ถูกคู่มากครับนั่นหนุนครับ
เป๊ปไปไหนตาไปด้วย โอ้โหพลัง VTEC กับพลัง NZ ครับตอนนี้
โอ้โหเยาวชนนะครับบอกเลยครับน้องสองคนนี้เป็นพลังเยาวชนรุ่นใหม่นะครับนักแข่งเลือดใหม่เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
สนุกครับสนุกครับ
นี่ครับจาก PTT อิชิตันครับคันนี้สำหรับศิระเมธทั้งสุธีระนนทกูล
เอาละครับวัยรุ่นบางเสาธงต้องเชียร์เขาครับ น้องต้าครับโอ้สิทธิ์อาจารย์เต้ฮะอาจารย์เต้ส่งมาฮะอาจารย์เต้ระยอง TTR Shop นะฮะ
เวลาต่อรอบครับเจ้าเต้ไอ้เจ้าต้ามาเร็วกว่านะครับ1นาที
โอ้โห
13.522 นะฮะ
ขับโหดเหมือนโกรธใครมา โอ้โหต้า เอาแล้วครับมากลุ่มนี้ครับเจ้าปอจะโดนอีกแล้วครับมองอะไรเริ่มไม่เป็นสีชมพูแล้วเว้ยเฮ้ย
วรากรบุญเพิ่มตอนนี้จะโดนทั้งนวินยาศรีแล้วก็โดน98ธนศักดิ์โชติ
แก้วกลับมาได้ครับแก้วกลับมาแล้วครับธนศักดิ์โชติครับหมายเลข98ครับแก้วไปไล่กดดันปอครับนี่ครับสิริทัศน์ออโต้ครับต้องเชียร์ครับแก้วครับ TTW ครับ
เกลตอนนี้เปิดกระจกบอกปอหลบหลบเอ้ยหลบ
เอาแล้วครับแก้วครับแก้วมาแล้วครับแก้วไม่แก้วแล้วครับตอนนี้เมื่อกี้แก้วไปดอกหนึ่ง
โอ้แล้วนวินยาศรีเองหาช่องเอาให้ได้เหมือนกันนะทุกคนนะ
โอ้โห โอ้โหใช่ฮะนวินยาศรีก็ยังเกาะกลุ่มมาครับแหมสนุกจริงๆครับเอาครับเข้าสู่ S1 ครับมาดูเจ้าปอครับเจ้าปอโดนกดดันครับวรากรภูลเพิ่มครับปอออโตโมทีฟครับตามด้วยแก้วครับแก้วกำลังมากดดันแล้วครับโอ้โห TTW ครับ
หนีให้ต้องหนีให้รอดแล้วตอนนี้ครับสำหรับในส่วนของวรากรภูลเพิ่มผ่าน S2 เข้าไปนวินยาศรีพยายามจะไล่เจ้าแก้วเอหลังจากที่ไปม้วนตัวในรอบแรกนะครับบริเวณ 100R ตอนนี้ก็ไล่เก็บมาเรื่อยๆทีละคัน
เอาแล้ว
นวินจะเอาขวาตรงนี้ครับ
เอาแล้วจะได้ไหมทางตรงไม่น่าถึงนะ
ไม่ถึงอะไม่ถึงแต่สุดทางตรงไม่แน่ครับ
ก็รอดูกันนะก็รอดูกันอีก 2รอบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับความมันแบบนี้อีก2รอบครับมาลุ้นเชียร์ลุ้นชมกันครับ
ต้องรอดู ต้องรอดู นี่ครับกล้องตั้งรับรอเลยครับสุดทางตรงอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ
นี่ครับ9โปเกสครับแหมขยับขึ้นมาได้นะครับตีพบเป็นอันดับ6 overall จากอู่ลุงหนวดนะครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่เห็นไหมฮะอู่ลุงหนวดฮะ9โปเกตฮะ
โอ้โหแล้ว
ASW นะฮะโอ้โหอัลฟาเทคฮะ
เดี๋ยว9โปรเกสนี่สตาร์ทจากหลังสุดนะครับ
ถูกต้องครับ
ไล่เก็บจากที่หลังสุดขึ้นมานะ
ถูกต้องฮะ เก็บไปเรื่อยๆเอาแล้วเฮ้ยนะรอบสุดท้าย หนังชีวิตจะเกิดไหม
สายสุดทอบรอบสุดท้ายครับตอนนี้ศิระเมธทั้งสุรินทร์นนทกูลครับเปปเปอร์55ครับคันนี้ครับ สกลสะอาดเงิน
โอ้โหผมสงสารประพลจายาศักดิ์มากเลยเดี๋ยวเบอร์54เดี๋ยวเพื่อนเขาแซวมาว่าไงว่า
ฮะ
เบนซ์เมื่อคืนเรียกเด็กใช่ไหมแรงหมด <laughs> โอ้คุณพิมพ์มาอย่างนี้ได้ไงเนี่ยโอ้
หมดกันแล้วจะเข้าบ้านยังไงอะเนี่ยอย่างเงี้ย
โหเบนซ์เอ้ย เบนซ์ก็พยายามอยู่ครับนี่ครับประพลจันยาศักดิ์ครับจากเซเว่นสตรีทนั่นเองนะครับตอนนี้เป็นอันดับ3 overall นะครับ
อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเปปเปอร์ครับอันดับที่2คันนี้ครับอนันทรตั้งเนียนนาชัย
เจ้าต้านะครับ ดีครับนี่ฮะเปปเปอร์ยังไปได้ดีครับแหมเปปเปอร์หลุดช่วงชุลมุนแล้วก็ขึ้นยาวมาเลยนะฮะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับระยะห่างๆกันค่อนข้างไกลเหมือนกันครับโค้งหนึ่งเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในแชมป์ในรุ่นนี้ครับไวท์คัพ F1N F3 F3S น่าจะเป็นของศิระเมธ
แน่นอนครับ
แต่อย่างที่บอกต้องรับธงตามหมากรุกครับทุกอย่างถึงจะจบฮะ
ครับผมนี่ครับเจ้าต้านะครับ นะฮะ ต้าก็เป็นเยาวชนนี่เขาเป็นเพื่อนกันแหละฮะจริงๆครับ
ครับผมใช่
เจ้าธีรเมธกับอนันทรเนี่ยฮะ
คู่นี้ก็ข้างนอกก็เฮฮาครับลงสนามมานี่โอ้โหเหมือนจะฆ่ากันตาย
โหเดือด <laughs> อ้าว
เรียบร้อยรับธงตามหมากรุกไปครับสำหรับเปปเปอร์ครับศิระเมธสุทธิอังสุธีระนนทกุลจาก PTT อีเซตะอิชิตัน นะครับอันดับที่2นี่71ครับเจ้าตาอนันทรตั้งเนียนนาชัย
โอ้โห อ้าวเดี๋ยวมาดูฮะอันนี้จาก NMN เนาะ
อันดับที่3 overall ครับธนันทรเพลงอ้นครับ
อ้าวแซงเจ้าประพลเจ้าเบนซ์มาได้เหรอ
ประพลจันยาศักดิ์ร่วง้ยาวเลยครับ
โอ ยล่วงยาวเลย
พีรวัตรตะวันธรงมาอันดับที่4 overall ครับ
โอ้โห
เฮ้ยประพลจันยาศักดิ์หายไปไหนอะ
อ้าวยังไงฮะเดี๋ยวมายังไม่ถึง มาดูกลุ่มนี้เฮ้ยเก้วแซงขึ้นมาได้เฉยเลยนี่ไงประพล
อ๋อนี่ประพลจันยาศักดิ์ครับ
ประพลมาแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้วยเหมือนจะจบแบบจอดเลยอ่ะ นั่นไงแล้วก็ตีภพเข้าตามมาแล้วเจ้าเกลเอาเจ้าปอหนีอยู่เอาเจ้าปอเอาเรียบร้อย
เรียบร้อยครับวรากรผู้เพิ่มอันดับที่8 overall ครับแชมป์ใน F3 ครับเป็นของศิริเมธทั้งสุธีระนนทกุลครับ
โอ้
นี่ครับจังหวะเกิดอะไรขึ้นนี่มาดูครับ
อ๋อนี่ รถมีปัญหา
เรามีปัญหาเปิดไฟเลี้ยวหลบเลยครับ
เปิดไฟเลี้ยวหลบให้นะครับให้อ๋อลงไปก่อนแล้วก็ลงไป หมดแรงอ่ะเพื่อนบอก
<laughs> เอาละครับ
เดี๋ยว อ่า
เรียบร้อยกันไปครับการแข่งขันในรุ่นของ
อ่า
F Vice ครับ F1N F3 F3S ขอบคุณครับผลิตภัณฑ์ Vice Automotive Liquid ครับเพราะรักรถจึง Vice ใจด้วย
อืม
นะครับ
แม่สนุกไหมฮะน่า
5 อันมาดู
นี่ทางห้าระดับแล้วนั้นหนุนแรงงานหน่อย
5 อันดับครับศิรเมธครับอนันทรครับธนันทรแล้วก็พีรวัตรรวมไปถึงประพลจัญญาศักดิ์ครับ5อันดับแรกในรุ่นนี้ความมันและความสนุกสนานในรุ่นของ Vice ครับ F1N F3 F3S จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในรุ่นนี้ครับแล้วพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันกันต่อเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ